สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ผู้พันเบิร์ดไม่ทน พอเสียทีตีข่าวในหลวงรับค่าธรรมเนียมพระราชทานปริญญาบัตร เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก The Straits Times ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เมื่อไม่นานมานี้พลตรีวันชนะสวัสดีหรือผู้พันเบิร์ด ได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเงินค่าธรรมเนียมรับปริญญาโดยระบุว่าที่ผ่านมา มักจะมีคำถามเกี่ยวกับเงินค่าธรรมเนียมรับปริญญามาโดยตลอด เพราะมีคนที่มีความพยายามจะทำให้คนทั่วไปเข้าใจผิดว่า เงินค่าธรรมเนียมรับปริญญาที่บัณฑิตต้องจ่ายในพิธีรับปริญญานั้น จะถูกนำไปถวายให้ในหลวงไม่จริงเลยครับ เงินค่าธรรมเนียมรับปริญญานั้นเป็นเงินที่ใช้สำหรับเป็นค่าบริหารจัดการของหน่วยงานนั้นๆนะครับ ที่เขาจะเอาไปใช้จ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าเปิดหอประชุมหรือค่าธุรการอะไรต่างๆสำหรับในพิธีรับปริญญาทั้งหมด เป็นค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมซึ่งเป็นหน้าที่ที่มหาวิทยาลัยนั้นๆจะต้องชี้แจงกับนักศึกษา ผมยังไม่รู้เลยว่าเรื่องนี้นั้นจะมีใครบางคนชี้แจงแบบบิดเบือนหรือไม่ อีกทั้งอาจจะมีอาจารย์บางท่านที่ชี้แจงอย่างไม่ครบถ้วนว่า เงินค่าธรรมเนียมนี้นั้นส่วนหนึ่งจะถวายให้ในหลวงจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดในหมู่นักศึกษา สิ่งนี้ ก็อาจจะทำให้นักศึกษาเกิดอคติเกิดความคิดที่ไม่ดีกับสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วเงินค่าธรรมเนียมต่างๆเหล่านี้มีการถวายให้ในหลวงจริงหรือไม่ การที่มหาวิทยาลัยได้จัดการพระราชทานปริญญาบัตรและในหลวงทรงเสด็จพระราชดำเนินไปมอบปริญญาบัตรแก่บัณฑิตนั้น มีการถวายเงินให้กับสถาบันจริง แต่เงินที่ถวายให้กับสถาบันนั้นเป็นเงินที่ทางมหาวิทยาลัยนั้นๆทูลเกล้าถวายให้กับสถาบันเปรียบเสมือนเป็นการขอบพระคุณพระองค์ น้อมรำลึกถึงความกรุณาของพระองค์ท่าน แต่เงินที่ถวายนั้นไม่ใช่เงินที่ได้มาจากการเก็บค่าธรรมเนียมรายหัวของนักศึกษาที่เข้ารับปริญญา เงินที่ถวายนั้นเป็นเงินหลังจากการที่ทางมหาวิทยาลัยบริหารจัดการทั้งหมดแล้ว จึงอยากทูลเกล้าถวายหรืออาจจะเป็นเงินที่มาจากงบประมาณส่วนอื่นๆก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ ในหลวงท่านไม่รับ ในหลวงทรงพระราชทานเงินทั้งหมดคืนแก่ทางมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นมหาวิทยาลัยในเครือราชภัฏ ในหลวงทรงพระราชทานคืนทุกครั้ง ตั้งแต่เมื่อครั้งที่พระองค์ยังเป็นมงกุฎราชกุมาร ทูลเกล้าถวายไปกี่ครั้ง พระองค์ท่านก็จะทรงพระราชทานคืนลงมาที่มูลนิธิครุอุปถัมภ์ เพราะฉะนั้นการที่เกิดอคติแบบนี้ขึ้นมาในสังคม แล้วไม่มีใครออกมาชี้แจงข้อมูล อธิบายข้อเท็จจริง ผมจึงขอออกมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟัง ข้อเท็จจริงที่ว่า ในหลวงทรงไม่เคยรับเงินค่าธรรมเนียมรับปริญญา และพระองค์ทรงพระราชทานคืนแก่มหาวิทยาลัยทั้งหมด Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty